เอ็นดูน้องไนร่าวิ่งจับไส้เดือนและคือจิ้งจกและตุ๊กแกที่สุดแล้วก็ขอยอมแพ้แค่สิ่งนี้แล้วนะจ๊ะ มักจะปลูกฝังให้ลูกๆใช้ชีวิตแบบธรรมชาติสำหรับครอบครัวของฮารุในกับครอบครัวและสามีหนุ่มกายรัชนนท์เพราะว่าหากมีเวลาเมื่อไหร่ก็จะพามักจะพากันสามแสบน้องกิดดินกับน้องไซรากับน้องเอเดนที่ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เสมอและล่าสุดอารุนั้นได้เปิดคลิปสุดน่าเอ็นดูเมื่อน้องไซรานั้นกับลูกสาวคนเดียวที่เข้าไปในอาหารเป็นเป็ดไก่และกับคุณพ่อแต่ก็กลับทำเอาและเจ้าตัวถึงมีอาการกลัวแบบชัดเจนสุดๆเลยค่ะเมื่ออยู่ๆเป็นสิบวินาทีกลัวไปแล้วสิบวินาทีนั่นแหละค่ะให้ถัดสามยอดกุมารก็ต้องบอกเลยงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ให้ความน่ารักของครอบครัวนี้ยกเป็นใหญ่เลยพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมแซวกับสาวน้อยอีกด้วยว่าเออเอ้ยลูกเอ้ยเจอตุ๊กตาแบบหนูพุ่งเข้าจับแล้วค่ะเมื่อไส้เดือนและหรือว่าจิ้งจกและไก่ก็กลัวมาเป็นจกเป็นแตกกันอีกแล้วนะคะฮ่าฮ่าเจราเอ็นดูน่าน่ารักจริงๆนะคะกับครอบครัวและพี่กายหาพี่ฮารุเป็นต้น